กิ่งพวกนี้ก็ต้องรอให้ เดี๋ยวกิ่งพวกนี้รอให้กิ่งโตกว่านี้หน่อย จะทดเข้ามาอีกหน่อย กิ่งพวกนี้ รอให้โตอีกนิด แล้วก็ทดเข้าใกล้เข้ามา กระชับพุ่ม แล้วค่อยลดขนาดใบอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ใบก็ บางจังหวะบางใบมันก็เริ่มที่จะ ขนาดเล็กลงละ ถ้าใบไหนที่มันใหญ่หน่อยก็ต้อง ค่อยๆลดขนาดลง ทั้งต้นเนี่ยกะจะให้ได้ใบขนาดประมาณนี้ ถ้าได้ใบขนาดนี้ก็ น่าจะโอเค อันนี้มะขาม นะครับมะขามจิ๋ว กำลังเริ่มที่จะทดลอง ทำมะขามให้มันเป็นมะขามขนาดจิ๋ว นะครับ ปัญหาก็จะอยู่ที่ใบนะสำหรับมะขามเนี่ย แต่มันจะมีอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่เป็น ตัวแคระ ใบก็จะเล็กอยู่แล้วอันนั้นก็น่าเล่น แต่ตัวนี้เป็นมะขาม เปรี้ยวนะครับ ใบจะใหญ่ ใบจะใหญ่ แต่จะทำให้ใบเล็ก นะครับผมจะทำให้ใบมันเล็กลง จะลองดู จะให้ได้ขนาดนี้ ทุกใบเลย ตัวนี้ก็จะเป็นหลินที่ทำอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวหลินเนี่ยจะมี หลายต้น นะครับที่ทำไว้ จะเป็นไซส์ขนาดนี้ จะเป็นไซส์ขนาดเดียวกันนี่แหละ ตัวลิ้นชามนี้จะเหมาะกับ ทำ ครับจะเหมาะกับทำ ไม้จิ๋วเพราะว่า ขนาดใบของเขาเนี่ย จะเล็กอยู่แล้วนะครับตัวลิ้นชาม ใบจะเล็กอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปลดขนาดใบนะครับ ต้นนี้จบแล้วนะครับจบแล้ว คราวนี้แล้วก็คอย เล็มใบ คอยเล็มใบ ให้แตกเยอะๆให้พุ่มแน่นๆแค่นั้นเอง ซึ่งกระบวนการในการสร้างพุ่มเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกับสร้างกิ่งนะครับ ต้องรอ แล้วก็ค่อยเล็มใบทุกครั้งที่ตัดนะครับ ทุกครั้งที่เราตัด ตัดหนึ่งจะแตกสอง ตัดหนึ่งจะแตกสองเนี่ย ก็จะทำให้พุ่มเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆตัดหนึ่งแตกสอง ต้นนี้ ก็คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ พอไม้ สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือ เริ่มแล้วนะเริ่ม ตั้งช่อแล้ว แล้วเขาก็จะออกดอก สังเกตว่าเขาจะตั้งช่อ ก็เริ่มจะออกดอก ก็พยายามเลี้ยงให้สมบูรณ์แล้วกันนะครับ สำหรับ ความกว้างของทรงพุ่มเนี่ยผมจะ ให้เลยขอบกระถางมานิดนึง ก็ประมาณนี้แหละ อย่าให้เกินออกมาเยอะ เดี๋ยวยังไงต้นนี้ถ้าเกิดว่า ออกดอกจะให้มาดูอีกทีนะครับ ผมถือว่าจบนะตอนนี้ถือว่าจบแล้ว แต่มันอาจจะจบแบบไม่เต็มร้อย คือยังไงมันก็ต้องรอ ให้พุ่มมันแน่น แต่ก็ถือว่าจบแล้วล่ะ ก็เลี้ยงไปอันนี้ก็แค่เลี้ยงไปเรื่อยๆถ้าเป็นด้านบน ตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะลวด ลวดยังไม่ได้แกะ ให้มัน ให้ กิ่งมัน อยู่ตัวก่อน นะค่อยแกะลวดอีกทีหนึ่ง ให้มันประคองกิ่งให้มัน ไม่ดีดกลับก่อน ค่อยเอาแกะลวดออกอีกทีหนึ่ง กิ่งนี้วางเป็น2ชั้น นะครับ ชั้นแรกจะให้มัน ชั้นแรกชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ช่วงเนี้ย จะเลี้ยงออกมาอีก แต่ ชั้นที่2เนี่ย ดึงขึ้นมาเพื่อให้มัน มารับกับ ช่วงเนี้ย ส่วนกิ่งนี้ก็นี่ก็โอเคแล้ว ต้นนี้ก็ถือว่าจบนะครับแค่รอ รายละเอียดแตกรายละเอียดเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ทำให้ ทรงพุ่มมันแน่น